ปวดหลังมาก มีปัญหากับการนอนสุดๆ
Bewell Hybrid Foam Ergonomic Topper Topper เพื่อสุขภาพรุ่น Hybrid Foam
ทำไมอ่ะ อันนี้เหมือนหรอก
รู้สึกยังไงส่งผลอะไรมีประสิทธิภาพยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้เต็มๆเลยค่ะ
First impression ชึบ เออ เลิศนะ สมแล้วที่เป็น Topper ที่ออกแบบโดยนักกายภาพบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะ ช่วงนี้สบายดีกันไหม แต่ว่าตอนช่วงนี้ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่ค่ะ รู้สึกปวดหลังมาก มีปัญหากับการนอนสุดๆ แล้วเวลานั่งทำงานนานๆนะคะ หลายคนคงจะรู้จักกับคำว่า Office Syndrome ใช่ไหม มันก็จะมีความแบบปวดบ่า ปวดคอ ปวดไหล่ ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย พอกลับมาบ้านเนี่ย เราก็จะต้องการการนอน การพักผ่อนที่มันแบบสบายที่สุด หลับให้ลึกที่สุด นอนให้มีคุณภาพที่สุดนะคะตองก็เลยไปค้นหาตัวช่วยมาทุกคน แล้วก็ไปเจอรีวิวตัวหนึ่งมา เป็น Topper นะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ได้ของมาแล้วในวันนี้ เดี๋ยวเราไปแกะกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็มีคุณสมบัติยังไงบ้างค่ะ
Bewell Hybrid Foam Ergonomic Topper ตัวนี้นะคะ เป็น Topper Premium Memory Foam 5 โซน นุ่มสลับแน่น คืนตัวไวแล้วก็หนาถึง 8 เซนติเมตร รองรับได้ทุกสรีระที่ต่างกัน และรองรับการโค้งเว้าของกระดูกสันหลัง ตั้งแต่ต้นคอจนถึงเท้า ซึ่งเป็นส่วนที่ต้องการการ support ที่ความแน่นแตกต่างกันด้วยนะคะ เขาบอกว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลกรัมเลย ไม่ว่าจะหุ่นไหนไซส์ไหนก็ใช้ได้ ที่สำคัญคือออกแบบโดยนักกายภาพบำบัด คือมั่นใจได้เลยว่าจะต้องดีต่อสุขภาพแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งที่ว้าวมากสำหรับ Topper ตัวนี้เลยนะคะ คือเขาสามารถใช้ได้ถึง 2 ด้านเลย มีทั้งด้านนุ่มแล้วก็ด้านแน่นนะคะสำหรับใครที่นอนบนที่นอนที่มันแข็งเกินไปนะคะ คือเวลาเรานอนหงายแล้วมีช่องว่างระหว่างหลังอ่ะ ก็แสดงว่าที่นอนเนี่ยมันมีความแข็งเกินไป มันจะทำให้เราปวดหลังนะคะ ก็ให้วาง Topper ที่เป็นด้านสีฟ้าก็คือด้านนุ่มเนี่ยขึ้นมาข้างบน เพื่อที่จะให้หลังเราเนี่ยได้รับการ support มากขึ้น ส่วนใครที่ใช้ที่นอนที่มันนุ่มเกินไป เวลานอนแล้วมันก็จะจมลงไปเลยนะคะ ก็ให้วาง Topper ในส่วนที่เป็นด้านสีขาวไว้ด้านบนนั่นก็คือด้านแน่นนั่นเอง เพื่อให้หลังที่จมลงไปกับที่นอนเนี่ยกลับสู่สภาพเส้นตรงนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังเนาะ
อย่างที่นอนตอนเนี้ยนะคะ เวลานอนก็จะรู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึง ตองก็จะวาง Topper ที่เป็นสีฟ้าไว้ด้านบน เพื่อให้ตัว Topper เนี่ยรองรับน้ำหนักในหลังส่วนล่างได้ดีขึ้นนะคะ
First impression ชึบ ว้าว เวอร์มาก เออ มันเลิศนะ
ขออนุญาตนอนคุยได้ไหมมันสบายเกินอะเอาจริงๆเลยนะความรู้สึกแรกที่ได้ลองนอนก็คือมันแบบมันนุ่มมาก แต่คือมันไม่ยวบนะคะทุกคน เวลานอนตะแคงอะไรเงี้ยก็ไม่เจ็บ หันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ยก็ไม่เจ็บ เดี๋ยวตอนจะทิ้งมาให้ Topper มันคลายตัวสักตอนเย็น เดี๋ยวคืนนี้เรามานอนกันจริงๆจังๆดูว่าเวลานอนยาวๆผ่านไปคืนนึงเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกยังไง ส่งผลอะไร มีประสิทธิภาพยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวกันให้เต็มๆเลยค่ะ อยากนอนแล้ว ไปนอนเลยได้ไหม สบายมาก
เอาตรงๆเลยนะ เรามารีวิวกันตรงๆเลย คือ ตองรู้สึกว่าไม่ได้นอนแบบ ไม่ได้นอนหลับสบายหลับสนิทอย่างนี้มานานมากแล้วอะคือปกติอะเราจะเป็นคนที่นอนหลับยากมากถึงกับแบบต้องพึ่งยานอนหลับเลยนะคะ แต่พอได้ลองนอน Topper ตัวเนี้ยก็คือหลับง่ายขึ้น คือมันได้ชาร์จพลังจริงๆ และไอ้ตัว Topper เนี่ยมันก็ไม่ได้นุ่มหรือว่าแน่นจนเกินไป คือมันพอดีพลิกตัวไปทางไหนมันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าเมื่อยนะคะ และด้วยความที่ตอนแรกเตียงตองมันแข็งใช่ไหมคะ ตองก็ใช้ฝั่งที่เป็นด้านสีฟ้าขึ้นมาด้านบน มันก็เลยทำให้ ช่องว่างระหว่างหลังที่เวลาเรานอนหงายอะค่ะ มันก็ไปเติมเต็มในส่วนของช่องว่างตรงนั้นทำให้เราไม่ปวดหลัง คือมันดีแล้วมันได้ผลจริง และที่ตองชอบมากคือมันมีปลอกทุกคน
ซึ่งปลอกอันนี้ก็สามารถใช้ได้ถึง 2 ด้านเลยนะคะ คือด้านเย็นแล้วก็ด้านนุ่ม ตัวด้านเย็นเนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายตอนหลับได้ 1-2 องศา ช่วยให้หลับสนิททั้งคืนเลยค่ะ ส่วนด้านนุ่มเนี่ยเขาก็ตัดเย็บจากเส้นใยทอพิเศษ นุ่มสบายไม่ระคายผิว แถมยังระบายอากาศได้ดีด้วย
ทุกคนมันต้องลองจริงๆ และด้วยความที่เขาหนาถึง 8 เซนเนี่ยก็สามารถที่จะลากน้องลงไปปูนอนกับพื้นได้เลยนะคะ คือถ้าใครไม่มีเตียงแบบนี้นะคะ ก็ปูนอนกับพื้นได้ก็ทำให้ไม่ปวดหลังเช่นกัน คือมันสะดวกมากจริงๆ จบครบทุกฟังก์ชันสำหรับ Topper ตัวนี้นะคะ สมแล้วที่เป็น Topper ที่ออกแบบโดยนักกายภาพบำบัดค่ะ ประทับใจ สำหรับการดูแลรักษาเจ้า Topper ตัวนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ว่าอย่าเอาน้องเข้าไปโดนน้ำนะคะ แล้วก็สลับฝั่งหัวกับฝั่งเท้าทุกๆ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ไอตัวปลอกหมอนเนี่ยไอตัวปลอกที่มันเป็นซิปอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะถอดออกไปแล้วก็ไปซักได้ตามปกติเลยนะคะ มันเย็นมากจริงเนี่ยแค่จับนี้รู้สึกว่ามันเย็นเลยอะและเดี๋ยวตองจะแปะลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้เลย คุ้มค่าแน่นอนแถมรับประกัน 1 ปีด้วยนะคะทุกคน และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนที่ต้องการตัวช่วยในการนอนหลับพักผ่อนที่ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย